เป็นกระหอกมา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง
กระหอกร้อน
มาเด้อครับมื้อนี้เมนูนำเสนอเมนูครับหนึ่งไก่บ้านครับ
เกิดมาของบ่เห็นเทียเด้อของหอกร้อนยังไง ก็ไปเห็นแตะหูตะเภาซะแนว
ครับผมหนึ่งไก่บ้าน
อันนางไอเนี่ยเขาเป็นลูกสาวพญาอยู่เมืองคนมนุษย์โลกที่
ครับ อ่าดังจากเตาฟืนเฮาเนี่ยแหละครับ พี่น้อง
โอ้โหแต่ที่แรก
คนรู้จักกันให้มองทาง
ครับ
ว้า
ขอใส่เลย
จักกันให้บอกง่ายเลยว่า
แม่นตัวละ
เจ้าคิดบ้างคักคักครับ
คิดว่าหยัง
ระหว่างคนกับกระหอกเนี่ยมันเดียวกันบ่ได้เลย
เป็นหยังเสียวบ่ได้
โอ้โหผมนึกเป็นเล่นท้าปลาแล้วดู
ที่เป็นเงินปานนี่สาปลาเห็นหยังคนกับหอกเอากันเดียวมันเป็นหยัง
อ้าวบรรยากาศยามแรงๆครับผม
เจ้าคิดบ้างได้เป็นหยังคันคนกับกระหอกเอากันในลูกออกมามันจะว่าเป็นงูสิง
มื้อนี้อากาศดีครับ บ่มีฝนดอกมื้อนี้ครับพี่น้อง
โอ้ย
อากาศดีครับผม
ไอ้ยาสิรู้สิ่งเขาบามันได้กันสักกันแน่
ได้ยินว่าเขาบอกให้ฟัง
กำลัง หนึ่งไก่ไว้กินแรงครับ
ได้ยินเขาได้ยินไอ้กันเลย
ฟังคักแล้ว
หนึ่งไว้ใจเย็นครับพี่น้อง
เข้าใจคักแล้ว
เข้าใจคักแล้ว
ซึ่งคักแล้ว
ซึ่งคักแล้ว
ดี
อ่ะ
ยังไม่ยืนของห้าแตกกันว่าไม่อ่ะ
อย่างไรก็มากินน้ำกันนะครับเด้อครับวันนี้มานำเสนอเมนูครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ
ว่าไม่เห็นนี่ผลไม่ห้าขวบมันไง
สวัสดีครับ